สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ KK Autocar นะครับ
ครับ ครับ
ผมอาร์ตนะครับ
ผมเคครับ
ครับผมวันนี้เรามีรถอะไรครับคุณเค
วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ C220 CDI อีกแล้วนะครับคุณอาร์ต
ครับผม
ตัวนี้ปี 2009 นะครับ บอกได้เลยว่าวิ่งน้อยมากๆ แสนหลักหมื่นเท่านั้นเอง
คันนี้นะครับสดมากไมล์น้อยมากนะครับทุกอย่างเดิมหมด 100% นะครับ
และที่สำคัญนะครับเขามาพร้อมกับประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับคันนี้ประวัติดีนะครับ
ครับก็การันตีได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกอไม้แน่นอนแบบ 100% นะครับ
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมให้ดูที่ตัวรถก่อนดูสีนิดนึงนะครับ
ครับ
FC ลองดูนะสีจะสวยนะครับเงานะผมบอกเลยนะคันนี้คือสีเดิมทั้งคันตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับสีเดิมเลยรถเขาสดจริงๆคันนี้หรืออาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับเจ้าของเก่าเขาก็ใช้งานครับแล้วก็ไม่เคยทำสีนะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับร่องรอยพวกนี้นะครับเรามีประกันชั้นหนึ่ง cover ให้อยู่แล้วนะครับผมสบายใจได้เลยนะครับ
ครับ สีคันนี้นะครับก็อาจจะประมาณ 85%
ถูกต้องครับ
นะครับเดี๋ยวผมให้ดูร่องรอยนิดนึงดีกว่าคุณเค
นะครับเดี๋ยวนี้ครับรอยนะครับอันนี้ครับเกิดจากการที่ว่าสะเก็ดหินมากระเทาะนะครับสีหลุดนะครับเป็นรอยหินดีดนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีรอยขูดรอยขีดที่เจ้าของเก่าเขาขูดมาบ้างเบียดมาบ้างนะครับอันนี้เป็นรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนแต่เจ้าของเก่าเขาก็ยังรักษาประกันนะครับก็คือไม่อยากเคลมนะครับเพราะว่าดูโดยรวมแล้วสียังโอเคอยู่เขาก็เลยให้ประกันเรามาด้วยนะครับแล้วก็ประวัติดีนะครับรถไม่เคยเคลมเลยนะครับก็
ครับ
FC ไม่ชอบหรือ FC ไม่ถูกใจนะครับเคลมรอบคันได้ก็คือได้สีใหม่ทั้งคันเลยนะครับ FC บอกว่าเฮ้ยรอยยังไม่ได้เยอะอะไรก็ใช้ไปก่อนก็ได้ครับประกันนะครับมีอายุต่อ 5 เดือนนะครับผมบอกเลยก็แล้วแต่ FC นะครับจะเคลมเลยหรือใช้ไปก่อนค่อยเคลมก็ได้เหมือนกันเพราะว่า cover หมดนะครับประกันชั้น1นะครับ
ก็คือคอนเซปต์เรานะครับคือรถต้องเดิม 100% นะครับ
ถูกต้องครับ
สีนะครับทางเราจะไม่เก็บก่อนนะครับ
ครับผม
แต่อยากให้ลูกค้าแจ้งมานะครับว่าต้องการอันนี้อันนี้อันนี้นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเราจะไม่เอารถที่ทำสีมาทั้งคันนะครับก็นี่ครับให้ดูครับรอยกระเทาะมันไม่น่าเกลียดอะไรนะครับก็เลยแนะนำจริงๆว่ามีประกันอยู่เนี่ยให้ FC ใช้ไปก่อนแล้วพอเดือนที่4นะครับประกันมันจะใกล้หมดก็ค่อยเคลมรอบคันไปเลยอย่างนี้จะดีกว่านะครับแต่ถ้า FC อยากให้เราเก็บนะครับเราก็เก็บให้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแต่อยากให้ดูนะครับว่ารถมันไม่ได้มีชนนะครับ
ครับผมโอเคสีสันก็ประมาณ 85% นะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชั่นตัวรถกันต่อครับ
ครับผมขอเริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าก็คือไม่มีแตกหักนะครับยังสภาพโอเคอยู่นะครับเป็นไฟซีนอนนะครับสวยงามนะครับเป็นตาเหี่ยวนั่นเองนะครับโฉมนี้ก็ดูมีมิตินะครับก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนเองนะครับก็คือสวยงามนะครับ
ครับ โฉบเฉี่ยวมากนะครับ W204
ครับผม แล้วพอถัดลงมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ พร้อมโลโก้เบนซ์นะครับ ตัดด้วยโครเมียมเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ แล้วก็ดาวจมนะครับ สวยงามนะครับ
นี่ครับดูฝากระโปรงนี่ครับสียังเงาๆแบบนี้เลยนะครับ
สีเดิมเขาจะบางๆอย่างนี้ครับ นี่คือสีเดิมนะ รถปี 2009 ครับ FC ลองดูว่ากี่ปีแล้วนะครับ สียังขนาดนี้ผมว่าสวยแล้วนะ
ครับ
ฮะ
สดมาก
ครับผม แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมโครเมียมนะครับ สวยงามนะครับ ถัดจากไฟตัดหมอกนะครับ จะเป็นแผงรังผึ้งนะครับ ก็คือสวยงามไม่มีแตกหักนะครับ คันนี้โดยรวมเนี่ย ผมว่าสภาพดีนะครับ สภาพค่อนข้างสวยค่อนข้างสดนะครับ
โอเคครับด้านหน้าหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับหล่อเหลาเอาเรื่องมากครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อครับ
ครับผม ด้านข้างครับก็จะมาพร้อมกับล้อเดิมนะครับแม็กเดิมจากโรงงานนะครับล้อขอบ 16 นะครับ5ก้านนะครับ สวยงามนะครับ ดูที่ยางครับยางเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ สวยงามนะครับ ยางปี 20 นะครับ ดอกยังได้อยู่นะครับ
แล้วเรามาดูด้านข้างตัวรถกันต่อครับ
ด้านข้างนะครับก็คือสีสวยงามนะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะไม่ได้น่าเกลียดนะตามการใช้งานนะครับผม
เดี๋ยวผมให้ดูรอยนิดนึงครับ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นรอยเกี่ยวกิ่งไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสามารถทำให้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ทางเรายังไม่ทำให้เพราะว่าถ้าทำตรงนี้นะครับเขาจะทำทั้งบานนะพอทำทั้งบานเนี่ยลูกค้าหรือ FC มาเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยรถโดนหนักหรือเปล่าทำไมต้องทำสีประตูทั้งบานนะครับก็จะให้ดูก่อนนะว่านี่แผลมันเล็กน้อย
ใช่ครับ
เราก็เลยไม่ได้ทำนะครับก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวประกันชั้นหนึ่งครับทำสีรอบคันได้เลยนะครับ
ใช่ครับก็แล้วแต่ลูกค้าเอาไปเลือกเองได้เลยนะครับให้เราทำหรือจะทำเองก็ได้นะครับ
ครับผม ใช่ครับและที่ขาดไม่ได้ครับนี่ครับกระจกมองข้างนะครับเป็นไฟเลี้ยวรูปตัว C นะครับสวยงามไม่มีแตกหักนะครับ
เส้นสายของ W204 เฉียบคมมากนะครับคุณเค
ใช่ครับผมก็จะมีมิตินะครับมีส่วนเว้านะครับส่วนโค้งแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับมีโครเมียมนะครับขอบกระจกรอบคันเลยคิ้วยางตรงกระจกก็คือสภาพยังดีอยู่นะครับไม่มีแตกหักหรือไม่มีกรอบนะครับก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะ
สวยงามหมดเลยนะครับ
ใช่ครับโอเคแล้วเดี๋ยวดูในส่วนของหลังคานะครับก็คือสวยงามนะสียังโอเคอยู่นะหลังคานี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับก็คือสวยงามนะครับ
ครับ โอเคครับด้านข้างหลังคาก็จะประมาณนี้นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อครับ
ครับผมด้านหลังนะครับผมขอเริ่มต้นที่ไฟนะครับไฟก็คือสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะครับไม่มีลายงานะใสๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ถัดไปด้านข้างนะครับจะเป็นโลโก้รุ่นนะครับ CDI นั่นเองนะครับแล้วก็โลโก้ Benz นะครับแล้วก็โลโก้ C220 นั่นเองนะครับสวยงามนะครับเขาจะมีโครเมียมเดินรอบเลยนะครับ
ก็คือโลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะเลยนะครับ
ใช่ครับและที่สำคัญเลยครับคุณอาร์ต
ครับ
คันนี้นะครับเจ้าของเขาติดเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง4ตำแหน่งนะครับผมบอกได้เลยว่าถอยอย่างมั่นใจและยังไม่พอนะครับเขามีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ
ครับ นี่ครับ
เรียกได้ว่ามั่นใจแน่นอนนะครับในการถอยนะครับ
ใช่ครับกันชนด้านหลังก็ยังสวยงามอยู่เลยนะครับ
ก็จะมีมิตินะครับมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับตามสไตล์ของ W204 เขานั่นเองนะครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันดูดีกว่าครับ
ท้ายก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แคบนะครับก็ถือว่ายังกลางๆนะครับ
ครับ
ใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณสัก2ถุงอะเต็มที่นะครับก็สวยงามมาพร้อมกับพรมกระดุมนะครับโอเคเดี๋ยวดูในส่วนของเครื่องมือแม่แรงกันนิดนึงครับ
ครับ ครับผม
เครื่องมือแม่แรงนะครับสวยงามอันนี้คือสภาพคือยังเดิมอยู่ยางตั้งแต่ป้ายแดงเลยมั้งครับคุณนัท
ใช่ครับ
และนี่ครับเครื่องมือแม่แรงคือยังไม่ได้แกะเลยครับซีลไว้อย่างดีไม่เคยผ่านการใช้เลยอ่ะเจ้าของเขาดูแลดีจริงๆนะครับแบตก็ยังโอเคอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้างนิดนึงครับคุณนัท
ครับผม ครับ
โครงสร้างนี่ครับตะเข็บทุกอย่างครับเดิมนะครับอยู่ครบนะครับเอามือลูบนี่คือจะรู้เลยว่าสากนะครับเม็ดอาร์คนะครับตรงแบตนะครับก็คือยัง มีนะครับมีหมดเลยคันนี้ท้ายเดิมแน่นอนครับการันตีครับน็อตนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับมี mark จากโรงงานชัดเจนทุกอย่างครับผม
นี่ครับแต้มสีฟ้าเลยนะครับจากโรงงาน ทุกอย่างสวยเดิมจากโรงงาน 100% นะครับ
ถูกต้องครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวดูในส่วนของฝาท้ายกันบ้างครับฝาท้ายคันนี้ฝาท้ายเดิมนะครับนี่ครับจิกนะครับซีลกาวนะครับเป็นรอยเล็บหมดนะครับสภาพดีจริงๆครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับไม้กั้นฉุกเฉินครับยังอยู่ครบนะครับมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับเวลาเปิดท้ายนะครับคันนี้ท้ายเดิมแน่นอนการันตีครับผม
ครับ ครับผม ก็โดยรวมรถเดิม 100% นะครับ
ครับผม
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันต่อครับ
ไปครับ
นี่นะครับในส่วนของด้านในโฉม w204 c220 ดีเซลคันนี้นะครับด้านในนี่คือสวยงามมากนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับด้านในนี่คือเราแทบไม่มีการเก็บงานเลยนะครับ
ก็คือหนังยังตึงอยู่เบาะไม่มีขาดนะครับสภาพยังสวยอยู่
ใช่ครับเนี่ยครับเด้งสู้มือเลยครับตะเข็บทุกอย่างอยู่ครบนะครับ
ก็เรียกได้ว่าเจ้าของเขารักรถและดูแลรถอย่างดีนะครับ
ใช่ครับดูฝั่งคนนั่งครับก็เนียนๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับภายในก็ถือว่าได้เดิมแบบ 100% เลยนะครับ
ครับผม
สวยงามมากๆครับเหลืออย่างหนึ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการสปานะครับถ้าสปาออกมานี่คือจะสวยกิฟกว่านี้แน่นอน 100% ครับ
คือก่อนสปายังขนาดนี้ครับ
ครับก็คือให้ดูแบบเดิมๆไปเลยนะครับ
ครับผม
โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผงประตูด้านข้างกันครับ
แผงประตูด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับปุ่มนะครับที่เป็นโครเมียมนะครับสวยงามนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า memory 3 จุดนะครับใช้งานได้หมดนะครับมาพร้อมกับ trim ลาย piano black นะครับตัดด้วยโครเมียมนะครับหนังสภาพดีสวยงามนะครับ
ก็ถือว่าโดยรวมรถคันนี้ให้ไปเลยนะครับภายในประมาณ 90 บวกๆเปอร์เซ็นต์นะครับ
หายากนะผมบอกเลยว่าภายในแบบนี้นะครับเดิมๆที่ไม่ได้ทำเนี่ยหายากนะ
ใช่ครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อครับ
นี่ครับโครงสร้างนี้ดึงยากนิดนึงนะไม่ได้แกล้งนะครับดึงยากจริงๆฮะ นี่ครับเม็ดสวยกลมทุกเม็ดเลยเม็ดเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมานั่นเองแน่นอนครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนของสติกเกอร์นะครับจากโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูน็อตนะครับแผงประตูนะครับมีตาปั๊มชัดเจนหมดนะครับ
นี่ครับสวยงามมากนะครับ
ใช่ครับ
บันไดทางขึ้น Mercedes-Benz สวยงามนะครับไม่มีแตกหัก
เพจอยู่ครบถูกต้องครับ
นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับ
ไปครับ
เอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ
โอเคครับนี่ครับกุญแจเป็นกุญแจแบบโครเมียมนะครับมีให้ถึง2ดอกนะครับผม โอเคสตาร์ทครับ นี่ครับผมให้ดูไมล์นิดนึงนะครับ FC ไมล์ผมบอกแล้วไงว่าไฮไลท์คันนี้นะครับวิ่งเพียง 110,000 เท่านั้นเองครับ
ครับ
เฉลี่ยรถปี 2009 นี่ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะฮะ
ก็เฉลี่ยไปเลยครับ ปี 2009 ตอนนี้ปี 2023 วิ่งปีละประมาณ 8,000 โลเท่านั้นนะครับ ไม่ถึงหมื่น
ถือว่าน้อยมากๆนะครับก็อย่างที่บอกภายในเขาถึงค่อนข้างที่จะเนี้ยบนะครับรถค่อนข้างกิฟเพราะว่าวิ่งน้อยนั่นเองนะครับ
ครับ
และตอนที่ผมสตาร์ทเครื่องนะครับก็คือชึ่งเดียวติดนะครับ
ครับ
เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ
ครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้ากันต่อครับ
ครับผมคันนี้นะครับเจ้าของนะครับได้ทำการเปลี่ยนจอนะครับเป็นจอ Android นะครับเป็นจอทัชสกรีน Android นะครับ
ครับ นี่ครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM นะครับ
ถูกต้องครับ
MP3 Google Map ได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีกล้องถอยด้วยเดี๋ยวคุณเคถอยหลังครับ
นี่ครับกล้องถอยครับ
นี่ครับ
นี่ถือว่ากว้างใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
คมชัดเลยฮะ
ถอยได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวถัดลงมาด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นช่องแอร์นะครับสวยงามนะครับกรอบไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ครับปุ่มไฟฉุกเฉินปุ่ม ESP ใช้งานได้หมดนะครับ
ครับผม
เป็นสีดำนะครับเป็นพลาสติกสีดำก็คือสวยงามนะครับหรูหรานะครับวิทยุนะครับก็เป็นวิทยุช่องวิทยุเดิมอยู่นะครับแต่ว่าสามารถลิงก์กับจอ
ครับ
Android ได้นั่นเองนะครับเปิดปิดใช้งานได้หมดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับคันนี้แอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอล dual zone นะครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับใช้งานได้หมดทุกปุ่มนะครับปุ่มไม่มีลอกนะครับในส่วนของด้านล่างครับจะเป็นลาย piano black นะครับนี่ครับที่ใส่ของนะครับที่จุดบุหรี่หรือที่ชาร์จ power outlet นะครับก็ใช้งานได้หมดนะครับ
ครับ
สวยงามนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวดูในส่วนของเกียร์นิดนึงครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ5 สปีดนะครับมีโหมดการขับขี่ C กับ S นั่นเองนะครับหนังเกียร์สวยๆนะครับมีโลโก้ปั๊มตาเบนซ์ที่หัวเกียร์เลยนะครับสวยงามครับผม
ครับ เงาเงาแบบนี้เลยนะครับ
ถูกต้องครับเดี๋ยวดูในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับก็คือยังใช้งานได้นะครับสภาพยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็นี่ครับที่เท้าแขนนะครับสวยงามนะครับนี่ครับ เปิดได้ค่อนข้างลึกนะผมบอกเลยนะว่าสวยงามนะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับเดี๋ยวดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับฝั่งผมนะครับเป็นพวงมาลัยสีก้านแบบสีดำนะครับหนังดำสวยงามนะครับ
ครับ
stitching โอเคนะครับตะเข็บทุกอย่างสวยงามนะครับหนังยังดีอยู่นะครับไม่มีลอกนะครับ
ครับ
คันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับก็จะมีปุ่ม push control นะครับมีก้านไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ครับขึ้นลงสี่ทิศทางนะครับดึงเข้าดึงออกนั่นเองนะครับ
พวงมาลัยคันนี้นะครับผมบอกจุดอ่อนนิดนึงนะครับของ W204 นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ปุ่มพวงมาลัยหรือปุ่มทุกอย่างนะครับเขาจะลอกนะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าคันนี้นะครับไม่มีลอกเลยสักกระปุ่มนะครับ
ใช่ครับก็ถือว่าเจ้าของนี่ดูแลอย่างดีนะครับรักรถมากๆเลยนะครับ
ครับ ใช่จะสังเกตคลิปก่อนๆได้ถ้าลอกเราก็เก็บงานให้นะครับแต่คันนี้นะครับเนียบจริงๆโอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งผมกันนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
นี่ครับแอร์แบ็กคันนี้มี6ลูกนะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับปั๊มแอร์แบ็กชัดเจนนะครับ
ครับ
ด้านข้างก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับของคนนั่งใช้งานได้มี memory ใช้ได้อีกถึง3ตำแหน่งครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดลิ้นชักดูครับ
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวคุณเคถือแป๊บนึงครับ
ลิ้นชักนะครับก็จะมีสมุดคู่มือนะครับก็คือจากป้ายแดงยังอยู่นะครับนี่ครับมีหมดนะครับคู่มือ FC เวลาซื้อไปนะครับสงสัยว่าปุ่มนี้ทำอะไรมีหน้าที่อะไรนี่ครับดูในคู่มือได้เลยเรามีให้หมดนะครับ
ครับและในลิ้นชักนะครับก็จะมีในส่วนของที่ชาร์จให้อีกนะครับ
ครับผม
12 โวลต์นะครับแล้วเจ้าของเก่าเขาก็ต่อที่ชาร์จแบตโทรศัพท์เพิ่มอีก3หัวนะครับก็คือถ้ามี USB นะครับก็สามารถเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยครับ
ใช่ครับ
ครับและอีกอย่างนึงนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับเดี๋ยวคุณเคถือนะครับ
ครับผมก็จะมีประกันให้นะครับแล้วก็พรบนะครับก็คืออยู่ครบนะครับคันนี้นะครับ
ก็ ใช่แล้วครับหลักๆโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับอีกนิดนึงครับ
ครับผม ครับ
ข้างในช่องเก็บของก็จะมีเป็นในส่วนของช่องแอร์ด้านในให้ด้วยนะครับคุณเค
ก็สามารถวางของช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้ได้การละลายนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเราให้ดูเสา A เสา B กันหน่อยครับ
เสา A เสา B นะครับสวยงามนะครับทุกอย่างยังตึงอยู่นะครับก็สภาพยังดีนะครับ
นี่ครับฝั่งผมก็สวยงามนะครับ
ครับผม
หลังคาสวยงามเรียบเนียนครับ
ครับหลังคายังตึงๆนะครับแล้วก็นี่ไฮไลท์อีกอย่างนะครับนี่ครับที่บังแดดนะครับใช้ได้นะไฟติดนะครับ
ครับ ครับฝั่งผมครับ นี่ครับใช้งานได้ไฟติดนะครับ
ครับผม
โอเคหลักๆด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อครับ
ไปครับ
นี่นะครับในส่วนของด้านหลัง C220 CDI คันนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็สวยงามนะครับ
ครับผม
ไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับ
ใช่ครับ
สวยงามครับเบาะหลังหนังตึงๆครับเบลต์สีดำเดิมสนิทนะครับจากโรงงานเลยนะครับนี่ครับด้านหลังตัว C สวยงามครับเดี๋ยวคุณเคลองเข้าไปนั่งดูนะครับว่าข้างในตัว C จะเล็กไหมครับ
นี่ครับ ก็ ผมนั่งแล้วก็ไม่ได้เล็กนะครับแล้วก็ไม่ได้แคบจนเกินไปนะถือว่านั่งสบายครับกำลังดีนะครับ
ครับ
หัวไม่ติดนะครับขาไม่ติดครับผมโอเคเดี๋ยวดูในส่วนของที่เท้าแขนนิดนึงครับที่เท้าแขนนะครับสภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับที่ใส่ของนะครับก็คือสวยงามนะครับนี่ครับยังกระดาษยังดีที่วางแก้วน้ำใช้งานได้หมดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวดูในส่วนของช่องแอร์นิดนึงครับผม
ครับ
ช่องแอร์นะครับก็คือไม่มีแตกหักนะครับสวยงามเลยนะครับไม่มีฟันหลอนะแล้วก็นี่ครับที่ชาร์จแบบ12
ครับ
โวลต์นะครับก็ยังใช้งานได้หมดนะครับโอเคเดี๋ยวดูในส่วนของแผงประตูกันบ้างครับคุณอาร์ต
ครับผมแผงประตูก็สวยงามนะครับ piano black อย่างนี้เลยครับสวยงามเรียบเนียนนะครับลำโพงคันนี้นะครับด้านหลังเราก็มีมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับถึง4ตัวเลยนะครับข้างประตูอย่างละ2อันเลยนะครับ
ครับผมก็
ก็คือฟังเพลงมาเพราะได้เลย
ถูกต้องครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวดูในส่วนโครงสร้างนิดนึงนะครับด้านหลังนี่ครับดึงยากเหมือนกันนะครับผมบอกเลยนี่ครับเม็ดกลมสวยงามคมๆแบบนี้นะครับคันนี้เดิมแน่นอนครับ
ครับการันตีครับรถเดิม 100% นะครับ
ครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ
ครับ
นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 เทอร์โบนะครับ
ครับผม
เป็นเครื่องดีเซลนะครับให้กี่แรงม้าครับคุณเคคันนี้
คันนี้นะครับแรงม้านะครับให้สูงสุดถึง170แรงม้าเลยนะครับผมบอกนะครับเครื่อง646ฝาเรียบนะครับตัวนี้นะจะอยู่ใน body ของตัว C ที่เป็นดีเซลนะครับกับอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัว E แต่เป็นตัว E ที่เป็น minor change แล้วนั่นเองหรือหน้าธนูใช้เครื่องตัวเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ และยิ่งอยู่ใน Body C นะครับบอกเลยว่าแรงปูดปาดแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
และอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับก็ 16-18 กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับ
ก็ถือว่าวิ่งดีไม่กินน้ำมันนะครับและดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงครับคุณเค
ครับผมแห้งๆนะครับก็นี่ผมให้ดูนะเปิดแฟลชให้ช่วยเลยนี่ครับแห้งๆครับ สวยงามนะครับ
นี่นะครับไม่มีเยอะไม่มีซึมนะครับ
ใช่ครับเรา service เช็คความเรียบร้อยมาให้หมดแล้วนะครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อครับ
โครงสร้างนะครับน็อตนะครับเดิมนะครับมีตาปั๊มชัดเจนหมดนะครับนี่ครับทุกจุดนะครับซุ้มโช้คนะครับนี่ครับมีเลขล็อตนะครับมีเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่ครับซุ้มโช้คสวยงามนะครับคันนี้ได้รถเดิมแน่นอนครับผม
ครับ ครับ ครับ
คานหน้านะครับมีสติกเกอร์มอกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับสติกเกอร์เพจด้านหน้าก็คือยังอยู่ครบหมดนะครับ
ครับ
ฝั่งนี้นะครับก็คือมีตาปั๊มชัดเจนทุกอันนะครับน็อตครับสวยงามนะครับแล้วก็นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับตรงซุ้มโช้คสวยงามหมดนะครับคันนี้รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานั่นเองนะครับ
ครับ เดี๋ยวให้ดูตรงฝากระโปรงนิดนึงครับ
ฝากระโปรงครับเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมทุกอย่างอยู่ครบหมดคันนี้ฝาเดิมแน่นอนครับ
น็อตไม่เคยผ่านการถูกไขเลยนะครับ
ครับผม
และแผง กันความร้อนนะครับ
แผงกันความร้อนสภาพผมบอกเลยว่าสภาพโคตรดีเอางี้ดีกว่าอย่างที่บอกนะว่ารถวิ่งแค่110,000เท่านั้นเองครับมันก็ต้องประมาณนี้ครับก็คือใช้งานน้อยทุกอย่างก็ยังสดอยู่แต่ไม่ต้องห่วงนะครับอาจจะมีค่าสกปรกเดี๋ยวเราสปาให้นะครับอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ FC สบายใจได้เลย
ครับ ใช่แล้วครับ โอเคครับหลักๆห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคันนี้เรา service อะไรไปบ้างนะครับ
ไปครับในช่วงเช็คก่อนใช้นะครับรถคันนี้นะครับตั้งแต่ที่เราได้มาคือผมบอกตรงๆนะรถไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยขับดีมากนะครับทุกอย่างปกติหมดนะครับเราก็เลยทำการไปอู่ในเครือของเรานะครับให้เขาดูแลเช็คความเรียบร้อยนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับที่เราไม่รู้หรือที่เรามองไม่เห็นนั่นเองนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเช็คโค้ดมาก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ fault ทุกอย่างไม่ขึ้นนะครับทุกอย่างปกติหมดนะครับก็เราก็ทำการเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้ใหม่หมดทุกอย่างนะครับ
ครับ
แล้วก็เช็คช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็คือไม่มีปัญหานะครับยังแน่นทุกอย่างนะครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะไปซื้อรถคันนี้นะครับเจ้าของเขาได้ service ชุดใหญ่มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับเครื่องเกียร์นะครับเช็คความเรียบร้อยให้หมดอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อความมั่นใจของ FC ของเรานะครับผมก็เลยทำการเช็คความเรียบร้อยให้อีกรอบนะครับปรากฏว่ารถทุกอย่างก็คือไม่มีปัญหาครับสมกับไมล์ที่วิ่งแค่110,000เท่านั้นเองนะครับ
ครับรถวิ่งน้อยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ service ไม่ได้เยอะเลยครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับหลักๆขับไปก็สบายใจได้นะครับซื้อที่เราเอาไปวิ่งยาวๆได้เลยครับ
ถูกต้องครับ ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดีกว่าครับว่าคันนี้จะขับขี่ดีแค่ไหนครับ
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test drive เจ้า C220 CDI ดีเซลกันครับว่าเป็นยังไง
ไปเลยครับ
นี่ครับพอสตาร์ทรถออกปุ๊บมันก็จะมีล็อกอัตโนมัติทำงานนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ
ไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดนะครับ จะลองไล่เกียร์ก่อนนะครับ
ครับผม
นี่ครับ เปลี่ยนนิ่มๆนะครับ
ไม่มีกระตุกนะครับ
ไม่มีอยู่แล้วครับเราคัดมาแน่นอนครับ
ก็คือเกียร์เปลี่ยนลื่นๆเครื่อง smooth แน่นอนครับ
ใช่ครับแล้วนี่ครับ FC ลองดูนะครับเวลาผมปรับแอร์นะครับก็จะขึ้นที่หน้าจอนะครับก็เรียกได้ว่าจอเขาฉลาดแล้วนะครับนี่ครับมี อุณหภูมิขึ้นที่หน้าจอนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเหยียบนะครับคุณน้าลองดูครับ
ไปเลยครับ
นี่ครับ kick down ครับ
เนี่ย
โอ้10 ล้อครับ10 ล้อ นี่ครับ120นะ นี่ครับลองดูไมค์ครับ ขึ้นไวมากอย่างที่บอกนะเขาเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ใน body C แล้ว body มันก็จะเล็กกว่านั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าขับสบายแล้วก็แรงด้วยนะ
ข้อดีของคลาส C คือแรงและก็ประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับนี่ครับช่วงล่างครับเบรกเอาอยู่หมดนะครับเมื่อกี้จาก120นะเรามาเหลือแค่20นะครับ เวลาเทโค้งสาดโค้งก็ไม่ได้มีเสียงอะไรนะครับช่วงล่างคือ firm มากนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูอีกทีนะครับ0 ถึง 100ครับนี่ครับหลังติดเบาะครับ เครื่องเขาสดใหม่จริงๆนะครับ
ถ้ารถไม่ดีจริงเราไม่กดแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ นี่ครับ120ครับผม นี่ครับ ถนนไม่พอแล้วครับ โอเคครับ หอมปากหอมคอ ผมบอกได้เลยนะว่าเครื่องตัวนี้เขาทนมากๆนะเพราะว่ามันอยู่ใน body ของ211นะครับตัว facelift แล้วนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วพอมาอยู่กับรถที่สมรรถนะดีแบบนี้แล้วก็รถน้ำหนักเบาแบบนี้คือบอกได้เลยว่าแรงนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ
ครับ และเสียงดีเซลก็ไม่ได้ดังเลยนะครับเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ
คือไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยอ่ะ
ใช่ครับ
นี่คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะว่าเป็นรถดีเซลเนี่ยครับคือเบนซ์เขาทำมาค่อนข้างที่จะดีจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
แอร์เย็นนะครับผมบอกเลยแอร์คือหนาวครับผม
เอาละครับแล้วเดี๋ยวผมมาเปิดเครื่องเสียงกันให้ฟังกันดูนะครับว่าเครื่องเสียงคันนี้จะดีแค่ไหนครับ
ครับผม
โอเคเปิดเลยครับ
นี่ครับเบสแน่นเสียงใสนะครับ
กังวานทั้งรถแน่นอนนะครับ
ครับผม
แอร์เย็นเพลงเพราะครับตรงตามคอนเซปต์เราอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็ขับทางใกล้ทางไกลก็คือประหยัดน้ำมันอะไรไม่จุกจิกนะครับเพราะว่าเครื่องดีเซลเขาอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับคันนี้นะครับเรา service มาครบหมดแล้วนะครับแล้วก็เจ้าของเก่าเขาก็ service มาค่อนข้างที่จะครบอยู่แล้วนะรถนะครับไมล์แค่110,000นะครับคือสภาพคือน้องๆป้ายแดงดีกว่าเอางี้ดีกว่านะ รถ หลายปีแล้วครับแต่ไมล์แค่นี้นะแล้วเป็นไมล์แท้ด้วยคือบอกเลยว่ารถสภาพคือใหม่มากๆนะครับ
รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ
นานๆจะมีเข้ามาทีนะรถที่ไมล์น้อยแบบนี้นะอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะครับ เพราะเป็นดีเซลก็หายากอยู่แล้วนะและยิ่งไมล์แค่110,000เท่านั้นเองครับยิ่งหายากเข้าไปใหญ่เลยนะ
เจ้าของเก่าก็เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตเลยนะครับคุณเค
ใช่ครับก็มีกระตังว่างั้นเถอะก็มีรถหลายคันนะครับ
เอาตรงๆก็ใครได้คันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ
ใช่ครับไม่ผิดหวังแน่นอนคือซื้อไป happy แน่นอนครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเลยผมเปิดราคาเร้าใจอีกเช่นเคยอยู่แล้วราคาเนี่ยไม่ได้แพง จนเกินไปด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าราคาดีแน่นอนสำหรับ Mercedes-Benz C220 ดีเซลฝาดำปี 2009 คันนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมกันครับ
ไปครับ
หลังจากที่เราได้ไปลอง test drive มานะครับปรากฏว่ารถคันนี้นะครับขับดีมากนะครับก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับตามที่ผมพูดนะครับคุณน้านั่งแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าขับดีขับแรงนะครับช่วงล่างโอเคนะครับ
ครับ ครับผม
ก็คือรถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแน่นอนนะฮะ
ครับผมก็สมกับไมล์น้อยแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
โอเครถคันนี้นะครับ Mercedes-Benz นะครับ C220 CDI ปี 2009 นะครับรถไมล์แค่110,000เท่านั้นนะครับคันนี้ผมขอขายเพียง 669,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้นะครับผมดูแลนะครับมีบริการหลังการขายให้นะครับถ้ามีปัญหานะครับภายใน 60 วันนะครับหรือขับรถคันนี้นะครับ10,000 โลนะครับมีปัญหาอะไรก็มาที่เรานะครับเราดูแลให้นะครับก็คือมี warranty ให้นั่นเองนะครับผม
ครับผม
หรืออีกราคาหนึ่งครับถ้าไม่อยากได้ warranty นะครับเพราะว่ารถมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเราก็ service เช็คความเรียบร้อยให้หมดแล้วนะครับถ้าไม่อยากได้ warranty ก็ผมขอขายเพียง 629,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับผมโอนฟรีสไลด์ฟรีทั้งคู่นะครับแล้วก็จัดส่งฟรีนะครับ
ครับ ก็ถือว่าสบายใจได้เลยนะครับทั้งมี
ครับ
warranty หรือไม่มี warranty นะครับ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าทางเราก็มีบริการหลังการขายอยู่แล้วนะครับคุณเค
ครับผม
คืออะไรครับ
บริการหลังการขายของเรานะครับก็คือถ้ามีปัญหาอะไรนะครับก็โทรมาสอบถามนะครับเรามีอู่ในเครือรองรับอยู่แล้วนะครับทั้งมี warranty หรือไม่มี warranty เราดูแลให้หมดนะครับ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกครับรถคันนี้นะครับของเรารถทุกคันนะครับไม่ใช่รถคันนี้อย่างเดียวนะครับโอนขนส่งได้ 100% นะครับถ้าคันไหนโอนไม่ได้นะครับทางเรายินดีคืนเงินพร้อมค่าตกใจให้เต็มจำนวนนั่นเองนะครับ
ครับก็การันตีได้เลยนะครับว่ารถเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกอไม้ 100% เลยนะครับ
ใช่ครับ
และที่สำคัญก็โอนได้ 100% นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวคุณเคฝากช่องทางการติดต่อไว้ทีนะครับ
สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็เบอร์ผมนะครับ 0826191951 ครับแล้วเบอร์คุณอาร์ตครับ
0999826811 ครับก็สามารถติดต่อเราได้ทั้ง2เบอร์แล้วนะครับหรือสามารถ
ครับ
add ไลน์ add ร้านเราก็ได้นะครับ
ครับผม
ครับผมและจุดบริการดูรถของเราอยู่ที่ไหนครับคุณเค
จุดบริการดูรถของเรานะครับอยู่ที่ปทุมนะครับหรือจะมาทางราชพฤกษ์ก็ได้นะครับถนน346นั่นเองนะครับ
ครับผมก็สามารถนัดวันเวลาเข้ามาดูรถได้ตลอดเลยนะครับ
ถูกต้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝาก FC นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ2คนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากเจ้า C220 CDI นะครับดีเซลนะครับปี 2009 ไมล์แค่ 110,000 เท่านั้นนะครับรถสดมากๆนะครับไว้ด้วยนะครับใครหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับราคานี้นะครับผมบอกเลยไม่ได้แพงนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ